มาค่ะ อ่ะคุณเต้ยค่ะ
อ่ะป้าเต้ยค่ะ
ไม่
ป้าเต้ย
น้องชายไงน้องชาย
น้องชายเราไง
ค่ะ
คุณเจมส์ไง
หลานฝั่ง
มีหลานแล้ว
เออ
อ๋อ
เราจะเป็นคุณป้าไหม
เอาแป๊บนึงนะคะ
เจมยังไงคะ
ขอเป็นน้าได้ไหมคะ
อ๋อนะ อ่า
คุณน้าเป็นไงบ้างคะ
คุณนา
คุณน้าค่ะ
อายุเท่าโฟมอยู่
อ๋อ
ใช่
เห็นเขาแบบ
เป็นยังไงบ้าง
ยังไงแสดงความยินดีกันบ้าง
ดีใจดีใจด้วยมากๆเลยค่ะแล้วก็พอฟังแล้วฟังเรื่องราวของเขาแล้วมันเหมือนแบบมันก็ดีใจเพราะว่าเต้ยก็คุยกับโฟมอยู่เรื่อยๆค่ะตอนที่เขาเก็บไข่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยต่างๆแล้วรู้ว่าแบบน้องมาเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกแบบ
อืม อืม อืม
เฮ้ย
ดีใจแบบ
เออ
ดีใจด้วยค่ะ
เขาเป็นพ่อคนแล้วเนาะตอนนี้
แสดง อืม
มันเป็นไปได้ยังไงคะเนี่ย จากเจ้าลิงจีที่เคยแบบว่าเล่นทำไลฟ์ด้วยกันวันนี้แบบเอ้าทำไมแซงไปก่อน
จริงๆช่วงกระบวนการที่จะมีน้องเขาก็มาปรึกษาตลอดเลยทั้งคู่
คือจริงๆก็ว่าแบบได้ยินเขาพูดอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วค่ะแล้วก็โฟมก็แบบเป็นคนกลัวเข็มด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วพอแบบรู้ว่าอ๋ออันเนี้ยเขาแบบมาเองแล้วแบบ
อืม
เหมือนเขาได้ในสิ่งที่เขาหวังด้วยใช่เป็นความตั้งใจของเขาก็ดีใจด้วย
ความตั้งใจ
อ่าฮะ
มากๆ
แต่เขาก็เตรียมรับของหลานแล้วนะคะอย่างคุณเกศก็10
อืม
บาทนะคะคุณยังไงคะคุณ
บาท
ให้พี่เกดรับขวัญ
เอาเราอย่าน้อยหน้า
ลุงเกดไหมคะลุง
ลุง
ลุง
เกด
เอ
เกศ
เออ
ได้เตรียมหรือยังคะ
นัตเตอร์ยังไงคะ
อ่ะคุณเต้ยอ่ะ
เดี๋ยวเต้ยอุดหนุนของพี่เกดได้ค่ะ
เออ เล็งมาเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวขอพี่คิดก่อนนะคะ
เออ
จะมีทองขึ้นราคาด้วยนะ
น่าสิคะ
เออ เออ
น่าจะต้องเอาที่มีให้ไป เพราะว่าตอนนี้ซื้อไม่ไหวทองแพงมาก
เออ
อืม
เออ
แต่เราก็ลุ้นเรื่องเพศกับเราไหม
ลุ้นค่ะแล้วก็ไม่ยอมบอกแต่ว่าบ้าน
อืม อ๋อ
ใช่
เนี้ยเป็นบ้านที่เก็บความลับแล้วก็ทำเซอร์ไพรส์เก่งมาก
อ่าฮะ
เออ
ตั้งแต่ตอนที่แบบท้องอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกๆก็แบบนี่ท้องปะเนี่ยอะไรเงี้ย
เออ
เออ
เขาก็แบบพูดเป้าแบบเหมือนเขาเนียนมากอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า
อ๋อ
ซึ่งเรื่องเพศก็น่าจะเนียนต่อไป
อ่าคิดว่า
จริงๆเต้ยสังเกตมานานหรือยังว่าเขาแบบมีข่าวดีแล้ว
อืม
มันมีช่วงหนึ่งที่เหมือนคุยเล่นกันอะไรสักอย่าง
เอ๊ะเหรอ
เขาหลุดเหรอ
แล้วเต้ยก็แบบนี่บอกแม่เต้ยเรียกผมว่าแม่แม่ท้องปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมแล้ว
อ๋อ
แม่ก็บอกไม่ได้ท้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเต้ยก็แบบเหมือนมีแบบแยงๆไปตอนแรกๆเลย
เขาไงครับ
อืม
แต่เหมือนบ้านนี้เขาสายมูเขาต้องแบบรอเวลาเดือนตุลาหรือเดือนอะไรถึงจะบอกได้
อ๋อมี
ใช่ใช่เขาบอก
บอกมา
มีเลิกมีเลิก
รอเลิก
ว่าเขารอเลิกถึงจะบอกเพศบอกอะไร
ใช่ ก็เอาตามนั้นเลยค่ะเดี๋ยวรอตุลาพร้อมทุกคนเลย
มีแอบเดาไหมอยาก
เราลุ้นไหม
เออเราอยากได้หลาน
ชาย
ยังเดาไม่ถูกอ่ะแล้วถ้าเกิดเขามีแฟนนะคะ
ค่อนข้าง
เอ้ย
ก็สองเด้ง
ไม่น่าไม่น่า
<laughs> สองเด้งเราอ่ะ
เราข่าวแล้วเนี่ย ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะทายไม่ถูกอ่ะ
แต่เราส่วนตัวเราอยากได้
แต่ว่าก็อย่าเดาว่าเจมอ่ะ ก็แบบเหมือนผูกพันกับผู้หญิงค่อนข้างเยอะ
เออ
สุนัขที่เลี้ยงสองตัวก็เป็นเพศ
เมีย
เมีย
เออ
นะคะแล้วก็รัก ภรรยามากนะคะคิดว่า
ลูกสาวแน่ๆ
เจมน่าจะได้ลูกสาว
เออ
เจ๊ก็ว่าลูกสาวนะ
อ้าวเหรอคะ
เจ๊ก็ว่าลูกสาว
แต่คนรอบตัวเราก็แบบมีครอบครัวหมดแล้วแก๊งเฟอร์บี้ก็แล้วเนาะล่าสุดมิ้นยังบอกว่า
อาเกาหัว
กดดันละกดดันละ
จับมือกับคุณสองคนแล้วนะ
คะ
มิ้นบอกว่าจับมือกับคุณสองคนตอนนี้เวลานี้
ว่าใครจะไปก่อน
มิ้นเหรอคะ
ว่าใครจะไปก่อนใช่มิ้นบอกก่อนหน้านี้
มิ้นจะมาจับมือกับพี่ทำไม
เออ
เขาจะให้คุณไปก่อน
เขาจะให้คุณไปก่อนด้วยนะ
เอาอะไรมาไปก่อนดีกว่า
เออ
ไม่เป็นไรค่ะไปก่อนได้เลยค่ะ
เรายังไม่รีบ
เออ
ก็เอาแบบติดตอบแบบดาราหรือว่าเอาจริงๆ
เออ
เออ
เอา
เอาจริง
เอา จริงๆก็รู้สึกว่าเรามาทำอะไรอยู่ตรงนี้อายุเท่านี้แล้ว
เออ
ใช่ไหมคะแต่ว่าก็เต้ยเชื่อว่าทุกคนก็มีเวลาเป็นของตัวเองค่ะ ของเราก็อาจจะยังไม่ใช่ตามพื้นดวงอาจจะมีคู่มาช้าหน่อยอะไร
เออ
อ่า
เออ
อย่างนี้ค่ะก็ต้องก็ดูไปค่ะแต่ว่าการแต่งงานมันไม่ใช่
แล้วความ
จุดสุดท้ายของชีวิตของเต้ยค่ะมันก็คือต้องเจอคนที่เรารู้สึกว่าเราอยากใช้ชีวิตไปด้วยยาวๆเอาให้ชัวร์ดีกว่า
อืม
อย่างความรักเต้ยตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง
รีวิวหน่อย
เออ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 
ดูจากหน้าเลย
ดู happy เลยนะ
ซ้ำวันกับ Someone เป็นหนังที่น่ารักมากเลยนะคะ
เออ
แล้วมี something ไหมคะ
เออ
ความรักช่วงนี้เหรอคะก็โอเคก็มีคนคุยอยู่
อ่าฮะ
อื
ใช่คนคุย
ม
ก็เป็นคนที่ไม่น่าจะมีใครคาดเดาได้แน่นอน
เออ
เพราะว่าไม่ใช่คน
เออ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น พูดไปเรื่อย
เออ
ก็มีคนที่คุยอยู่มีคนที่คุยอยู่ใช่
เออ ก็คือนอกวงการ
ในวงการ
ก็นอกวงการก็ได้นอกโลกนอก
รอบมั้ง
เออ
ไปเลย
วันนี้มาด้วยไหมคะ
ถ้ามาก็ดีค่ะแต่ไม่ได้มา ใช่ใช่แต่ก็เดี๋ยวลองดูไปก่อนค่ะเพราะว่าก็ อยากจะคุยกับใครแล้วก็ถ้าอยากจะเปิดตัวอะไรก็อยากที่จะให้เขาเป็นคนที่เรามั่นใจ
อืม
ไม่อยากแบบเปิดปิดปิดเปิดปิดปิด
อืม
อะไรประมาณ
กับคนนี้เรียกแฟนได้ไหมคะพี่เตอร์
ก็คุยไปก่อนค่ะดูไปก่อน
เออ
เขาน่ารักยังไงลองนิดนึงนิดนึง
เออเออ
เออเออเออ
อันน่า ทานน่า
น่ารักไหม
เออ เออ
ก็น่ารักในแบบของเขาค่ะ
เออ
ใช่ ก็ใหม่ใหม่ใหม่ก็ต้องทำการทำความเข้าใจเรียนรู้เพราะแต่ละคนก็มีพื้นฐานอะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนกัน
อืม
ระยะเวลาคุยกันมานาน
ก็เป็นพักใหญ่ๆเลย
เอ
สักพักใหญ่
อ
ใหญ่แล้วว่า
1 ปี 2 ปี
ก็ปีกว่าๆ
โอ้
เออ
เนี่ยล่ะ
แสดงว่าเรียกแฟนได้แล้ว
เออ
ไม่รู้ เดี๋ยวดูไปค่ะถ้าเกิดว่าพร้อมเมื่อไหร่
เออ
ลงรูปเลย
เอ อวันนี้
วัน
วันนี้วันนี้
วันนี้
ยังค่ะยัง
เออ
แต่ก็ happy ดีเนาะ
ไม่แต่ก็เหมือนกับเหมือนกับเธอมั่นใจแล้วไงเพราะใครแล้วครับไม่มีคนคุยไม่มีแล้วนะ
อืม
เขาอยากจะบอกว่ามีคนคุย
อ๋อเหรอ
อืม
แต่ว่าคุณอาจจะไปเขียนไงว่าแบบเป็นคงเป็นแฟนแล้วก็
เออว่ะใช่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 
เราต้องเบรกไว้ก่อน
บอกเขาไว้ก่อนว่า
โอเค
นะ
อ๋อ
เออ
โอเคโอเค
อย่าเพิ่งค่ะเดี๋ยวก็โดนเรื่องเปิดปิด
ดี เออ
เออเออ
ความรักหลายรอบอะไรมันน่าเบื่อ
เออ
จริงๆด้วยระยะเวลาแบบปีกว่าๆแล้วไม่ได้ลงรูปแล้วฝั่งทางนั้นเขาจะมีความแบบ
เขาเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจไหมกับเราอะไรอย่างนี้พี่เตอร์
พูดคุยตกลงกันแล้ว
เข้าใจ
เออ
เขาลงรูปเราบ้างไหมเต้ย
อ๋อ
เข้าใจหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เออ
ฟังรู้เรื่องหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เอาแล้วเอาแล้ว ไม่ใช่คนไทยไม่ใช่คนไทย
ฟังรู้เรื่องหรือเปล่า
เออ
ฟังเราเรื่อย
หรือกลัวโดนว้า
อุ้ย
หรือกลัวโดนวาร์ปหรือเปล่า
ค่ะ อย่าวาร์ปเลยค่ะขอลองศึกษาไปแบบ
เออ
เออ
เรื่อยๆเรื่อยๆดู
ได้ ได้เอาไปแนะนำเพื่อนๆหรือยังอะ
เออ
ค่ะ
ได้เอาไปแนะนำเพื่อนๆหรือยัง
เพื่อนกลุ่มไหน
อ่าเฟอร์พี่ก่อนเลย
ไม่เคยมีใครเอาจริงๆก็ยังไม่ค่อยมีใครเจอ
อ่ะ เออ
เออ
แสดงว่ามีเพราะว่าไม่ค่อย
แสดงว่ามีคนเจอเหมือนกันว่าแบบพี่เตอร์
เออ เจมเจอยังเจมเจอยัง
ไม่เจอ
จริงเหรอ
คุยกันคุยภาษาอะไร
เราคุยภาษา
ภาษาคน
เออ
แต่นานมากแล้วนะเต้ยแบบประมาณปีกว่าอย่างเงี้ยยังไม่พามาหาเพื่อนเลยเหรอแนะนำเพื่อนรู้จัก
ยังไม่ได้พามาค่ะใช่ค่ะ
ติดเรื่องอะไรครับพี่เตอร์
ค่ะ
ติดแบบระยะทาง
ระยะทาง
ระยะทาง
เออ
ติดระยะทาง
เออ
เอาสัมภาษณ์กับสัมภาษณ์ หนังที่ดีมากเลย
เออ
เอ อ
ใช่
ไม่หลุดเลยอ่ะ
ยังไม่หลุด
ได้อยู่หลุดมาเยอะอยู่นะ
เออ
ก็ยังอยู่นะคะ
เออ
ก็ถลอกอยู่
เอ
เออ
ออ่ะโอเค
โอเค
ได้ค่ะ
ประมาณนี้ประมาณ
ขอบคุณค่ะ
รอลง